สวัสดีค่ะ พบกับครูมยุรานะคะ วันนี้เราเจอกันในรายวิชาวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่สอง วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ ในเรื่องของการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเลยนะคะ สำหรับการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนนะคะ ในชีวิตจริงของเรานะคะ มีปัญหาที่จะต้องแก้หลายอย่างนะนักเรียน ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องเรียนรู้ขั้นตอนในการแก้ปัญหาเพื่อ เพื่อให้ได้วิธีการแก้ปัญหาที่ถูกต้องและรวดเร็วนะคะ สำหรับขั้นตอนการแก้ปัญหาเบื้องต้นนั้นนะคะ ก็จะมีอยู่ สี่ ขั้นตอนด้วยกันนะคะนักเรียน สี่ ขั้นตอนมีอะไรบ้างนะคะ มีดังนี้นะคะ สี่ ขั้นตอน หนึ่ง นั่นก็คือพิจารณาและทำความเข้าใจกับปัญหาว่าปัญหานั้นน่ะคือ อะไรมีข้อมูลอะไรบ้างนะคะ อย่างที่สอง ก็วางแผนการแก้ไขปัญหานะคะ ว่าจะแก้ปัญหาอย่างไรและจะได้ผลลัพธ์อย่างไรนะคะ เราก็ต้องวางแผนไว้นะคะ เมื่อวางแผนแล้วอย่างที่สามเราก็จะต้องลงมือแก้ปัญหา ก็แก้ตามแนวทางที่ได้กำหนดไว้ที่เราวางแผนไว้นั่นเองนะ เมื่อแก้ปัญหาแล้วก็จะต้องมีการตรวจสอบผลการแก้ปัญหาว่ามันเป็นไปตามที่เราตั้งเป้าหมายไว้หรือไม่นะคะ ถ้าไม่ได้เป็นไปตามนั้นก็จะต้องมีการแก้ไขนะคะ ค่ะ และอันนี้ก็คือ การแก้ปัญหาเบื้องต้นนะคะ ค่ะ และต่อไปนะคะ คุณครูมี ตัวอย่างนะคะในการพิจารณาและทำความเข้าใจปัญหานะคะ ตามตัวอย่างนะคะ ตามตัวอย่างบอกว่ามีข่าวพยากรณ์อากาศนะคะ นักเรียน ข่าวพยากรณ์อากาศ ว่า สัปดาห์นี้นะคะจะมี พายุฝนตกหนักทั้งสัปดาห์ จะเลือกใช้อุปกรณ์กันฝนอย่างไรดีนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่าง ทีนี้ พิจารณาและทำความเข้าใจกับปัญหา ก็จะไปที่ร้านค้านะคะ มีขายร่มราคาถูกนะคะ ก็จะมีการวางแผน วางแผนการแก้ปัญหาไปสำรวจอุปกรณ์นะคะ ในการกันฝนที่ร้านค้า มี หมวกร่มนะคะ มีหมวก ยู เอฟ โอ กันฝน เสื้อกันฝนนะคะ ตามรายการดังนี้นะคะ อ่า ร่มนะคะ ก็ถ้าฝนตกเบาๆ ตกปานกลางตกหนักเนี่ย ใช้ได้ แต่ถ้าตกหนักแล้วลมแรงมากเนี่ยใช้ไม่ได้นะคะ ต่อมาหมวกร่มนะคะ ถ้าตกเบาๆใช้ได้ ตกปานกลาง ตกหนัก แล้วก็ถ้าตกหนักและลมแรงด้วยเนี่ยก็ใช้ไม่ได้นะคะ ราคาก็อยู่ที่ หกสิบแปด บาทนะคะ ต่อมาหมวก ยู เอฟ โอ กันฝนเนี่ย ถ้าตกเบาๆใช้ได้ ตกปานกลางใช้ได้ ตกหนักไม่ได้ละ แล้วก็ถ้าตกหนักแล้วมีลมแรงด้วยก็ไม่ได้นะคะ ทีนี้เสื้อกันฝนเนี่ย ถ้าตกเบาๆก็ได้ ตกปานกลางก็ได้ ตกหนักก็ได้ ตกหนักลมแรงก็ใช้ได้ เนี่ยเรามีข้อมูลดังนี้ละนะคะ แล้วก็มีราคา เปรียบเทียบนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราวางแผนแล้วเนี่ยเรารู้แล้วเนี่ย ข้อมูลที่ น่าจะดีที่สุดในการตัดสินใจก็น่าจะเป็นเสื้อกันฝนนะคะ เมื่อพิจารณาแล้วนะคะ ทำความเข้าใจกับปัญหาแล้วนะคะ ก็เลือกสิ่งที่ เหมาะสมได้สำหรับการแก้ปัญหานะคะ นั่นก็คือเลือกเสื้อกันฝนนั่นเองนะคะ ส่งผลให้ ลงมือพอมีฝนตกได้ลงมือทำได้แก้ปัญหา ปรากฏว่า เราก็จะไม่เปียกไม่ป่วยไม่เป็นไข้เมื่อเราเลือกอุปกรณ์ได้เหมาะกับการที่เราได้ข้อมูลในการพยากรณ์อากาศมานะคะ และอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะในการใช้ข้อมูลนะคะ มาพิจารณาการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนนะคะ ในการแก้ปัญหาเบื้องต้นนั้นนะคะ ก็การแก้ปัญหานั้นจะต้องมีลำดับขั้นตอน แล้วก็จะต้อง ช่วยให้เกิดความเข้าใจ สามารถตรวจสอบได้ง่ายนะคะ แล้วก็แสดงขั้นตอนการแก้ปัญหานั้นน่ะ สามารถทำได้หลายวิธี อย่างเช่นบอกเล่า เขียนบอกเล่านะคะ ขั้นตอนการแก้ปัญหา หรือวาดภาพขั้นตอนการแก้ปัญหา หรือใช้สัญลักษณ์ในการ เขียนผังงานนะคะ อันนี้เป็นสัญลักษณ์สำหรับเขียนผังงานเพื่อแสดงขั้นตอนในการแก้ปัญหานะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูมีใบงานนะคะ มีใบงานที่จะใช้ในการแก้ปัญหานะคะ ก็คือ ใบงานวิทยาการคำนวณชั้นป สอง นะคะ จากใบงานนะคะนักเรียนเขาให้เรียงขั้นตอน ต่อไปนี้ใหม่นะคะ มีสวมถุงเท้าและรองเท้านะคะ อ่าเขาก็ให้คำมานะคะคำแรกก็คือสวมถุงเท้า ต่อมาก็คือสวมรองเท้า ต่อมาผูกเชือกรองเท้า และเตรียมถุงเท้าและรองเท้านะคะ เราก็พิจารณาดูละมันมี ขั้นตอนมาให้เราสี่ขั้นตอนนะคะ เราจะต้องเรียงใหม่นะคะ ให้เหมาะสมนะคะ เดี๋ยวครูจะพาเรียงนะคะ ขั้นตอนแรกเราต้องทำอะไรก่อนคะ ใช่ค่ะ เราจะต้องเตรียมก่อนนะคะ ขั้นแรกนะคะ เตรียมถุงเท้านะคะ เตรียมถุงเท้าและ รองเท้า อ่า ขั้นตอนนี้เราเราเลือกไปแล้วนะคะ เตรียมถุงเท้าและรองเท้า จากนั้น เราก็จะทำอะไรคะ สวมถุงเท้าค่ะ ใช่ค่ะ สวมถุงเท้าก่อนนะคะ อ่า เราก็เติมลงไป สวมถุงเท้านะคะ ขั้นตอนต่อมาก็คือ สวมรองเท้านะคะ ถ้าเราไปสวมรองเท้าก่อน สวมถุงเท้ามันจะสวมได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องสวมถุงเท้าก่อนแล้วค่อยมาสวมรองเท้า อันนี้เป็นการวางแผนแบบง่ายๆในชีวิตประจำวันที่นักเรียนจะต้องเจอนะคะ พอสวมรองเท้าเสร็จแล้วเราก็จะผูกเชือกรองเท้า อ่า และนี่ก็เป็น ตัวอย่างนะคะ ลำดับขั้นตอนในการแก้ปัญหานะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ